สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมเราวันนี้รักกันตัวการเกมผมวันนี้ที่เกมมีชื่อว่า Slendy ภาคสามในผม multiplayer นะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่ part ที่เอ่อยี่สิบสองแล้วนะครับผมใช่แล้วครับผมวันนี้นะครับผมก็กลับมาอยู่ที่เกมในตำนานอีกครั้งนึงครับผมแล้ววันนี้ก็มีแขกรับเชิญขอเสียงแขกรับเชิญหน่อยครับ นะครับก็ถือว่าไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับผม <laughs> ตะกี้นี้ เอาแบบดังฟังชัดให้ทุกคนได้ยินกันไปเลยคุณโอ๊ค นะครับใครแปลออกก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม แต่จะว่าไปตอนนี้
ใครครับเนี่ย
จะว่าไปตอนนี้ก็มีคนเข้ามาเยอะแล้วนะครับคุณโอ๊คครับรีบเข้ามาหน่อยครับคุณโอ๊คเอ๊ะ
อ๋อ
ใครเนี่ยเดี๋ยวคุณ
ก็นี่ครับตรงหน้าตัวเนี้ย
อ่ะเอาคุณโอ๊คทำไมเป็นหมายเลขห้าแปดอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนหมายเลขแล้วเหรอคุณโอ๊ค
ก็มันไปหน้าเมนูแล้วเข้ามาใหม่ก็นั่นแหละนะ
อ๋อมันก็คือมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆชิบหายแล้วก็คือเราเราก็ต้อง ก็ต้องหากันให้เจอก่อนนะอ่ะตอนนี้เราก็มีแขกรับเชิญเข้ามาอีกสองคนก็คือเอ่อโอสันอินอินจาสองพันสิบเอ็ดแล้วก็เจฟเฟอร์โปรนะครับผมเป็นฝรั่งทุกคนแหละครับผมเราเล่นเซิร์ฟฝรั่งนะครับ โอเคไปหาคัสตาร์ดกันที่ไหนเนี่ยอุ้ยปราสาทครับคุณโอ๊ค โอ้ย
อืม
มาเดี๋ยวเราไปด้วยกันสองคนกันดีกว่าปล่อยให้เขาไปหาแยกกันนะครับผมแยกกันเราจะได้แบบว่าหากันด้วยความรวดเร็วผมเชื่อว่า
แบบ
map นี้น่าจะยาวนะครับน่าจะยาวกว่า part ที่แล้วแน่นอนแต่จำได้ว่า part ไอ้ map นี้ผมเคยเล่นตอน live stream อยู่เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เออเปล่าแค่ตกใจไอ้นี่ไอ้นี่กำแพงเหรอนึกว่าบ้าน
อะไร <laughs> กำแพงกำแพงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไร หุ่นยนต์หุ่นยนต์
ครับ
หุ่นยนต์
ไหนว้าว
หุ่นยนต์
เดี๋ยว
การเดียน
ตัวละครคุ้นๆนะเพื่อน
การเดียน โอ้คน
ตัวละครคุ้นๆนะเพื่อน
เฮ้ยเหมือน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 ว่าเราเคยเจอมันมาก่อนที่ไหนนะทำไมมึงมาอยู่ตรงนี้อะร่างโคลนเหรอ
แลก
เฮ้ยคุณโอ๊คไม่อืมอ้าวเพื่อนตาย
แลก
เอ้ย
อุ้ยไปแล้ว
เฮ้ย โอ้โห
มาตั้งถอยอ่ะเปิ้ลละแพ้ละบาย
โอ้ด่านนี้เรามาเจอกับการเดียนนะครับผมผู้พิทักษ์นะครับ ผู้ผู้พิทักษ์
เออนี่เลดี้โอเซอร์
โอเคครับ อ่ะคุณโอ๊คระวังมันตามหลังโอโอเคเฮ้ยบ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำอ้าวเป็น
อะไร
โอ้ อาการค้างคืออุปสรรคของคุณโอ๊คนะฮะตอนนี้อ่าเพื่อนกูลงมาแล้วแล้วก็ตายเรียบร้อยครับผมนะอืมนั่นศพกูร่วงไปเลย โอ้โห
โอเคครับไปดีกว่าไปดีกว่า
นั่น แน่นอนครับผมว่าเราเคยเจอเจ้าตัวนี้มาก่อนแล้วในด่านห้องแลบนะครับผมแล้วไม่คิดว่าจะเจอมันอีกรอบก็คือแม่งฟันทีเดียวกูตายแล้วแม่งฟันไกลด้วย ตัวนี้แม่งฟันไกล
โอเคผมออกมาจากตัวปราสาทแล้วนะครับผม
อ้าวออกไปแล้วเหรอครับคุณโอครับโอเค
อืม
เดี๋ยวผมหาทางออกบ้างดีกว่า
ออกมาได้
เอ้ยเดี๋ยวผมออกบ้างเอาออกบ้างอยู่ข้างนอกน่าจะปลอดภัยกว่า โอเคโอ้แต่กว้างอยู่นะถ้าจำไม่ผิดตอนที่เคยไลฟ์ตอนนั้นกว้างอยู่แต่ตอนที่ไลฟ์นะมันเป็นแบบโหมดยิงยิงผีมันก็จะสนุกหน่อยแต่ว่านี้เรามาเล่นในโหมดเอ่อเก็บคัสตาร์ดนะครับผมก็ถ้ามาเจอเจ้าตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าหลอนนะครับแต่มันก็แบบลุ้นดีนะครับคุณโอ้ไปทำอะไรตรงต้นไม้นะครับ
ลองดูเฉยว่าตรงแมปตรงไหน
<laughs> ชมวิว เออไหนเออไหนดูมั่ง
โอ้โหแล้วมาข้างนอกเนี่ยมันจะหาหน้าต่างยังไงวะเนี่ย
โอ้โห ปาดแมปมากว้างขนาดนี้เหรอเนี่ย เออกว้างอยู่นะ
ปราสาทเกาะลอยฟ้า
<laughs> เกาะลอยฟ้า <laughs> มาเป็นวันพีเจีย
ข้างนอกนี่คงไม่น่ามีให้เก็บหรอก
ไม่มีไม่เออไม่น่ามีอ่ะน่าจะอยู่ข้างในหมดเลยข้างนอกเอาไว้แบบหนีอ่ะหนีอย่างเดียวโอ้แล้วไม่เข้ามากันอีกแล้วนะครับผมบล็อกหนึ่งสามศูนย์แปดนะครับฝรั่งทุกคนฝรั่งทั้งนั้นนะครับผมเชื่อผมเลย
โอ้
นะฮะ
มีทั้งแบบเปลี่ยนชื่อได้กับไม่ได้ปนกัน
เนี่ย ใช่แล้วแล้วชื่อไอ้ไอ้คนที่ชื่อบล็อกมันเป็นสีเขียวด้วยอันนี้คือไม่แน่ใจว่าทำได้ยังไงต้องซื้อต้องเติมอะไรหรือเปล่า เฮ้ย
อะไรวะ
เสียง เฮ้ยหลัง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 ไอ้เหี้ยมันมาได้ไงมันมาได้ไงวะ
ไป
อยู่ดีมันโผล่มาข้างหลัง
ไปเลย
วิ่งเร็วคุณโอ๊ควิ่งเร็ว
มาตามผม
ตามมา โอ้พี่เหลืองก็มาโอ้โหโอ้มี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 มงกุฎด้วย
นี่ไปเลยไปเลยเว้ย
ใครใครเป็นแต่ง เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปนะครับผมบางทีเฮ้ย อ้าว อ๋อคือมัน
คัสตาร์ด
เออเหลืออีกสิบชิ้นนะครับผม
ใช่คือเจ้าหญิงเซเดระ พูดอยู่ด้วยหอคอย
<laughs> ไหนไหนผู้อยู่บนหอคอยจะรอดไหมนะจะรอดไหมนะครับคุณโดครับ
รอดไม่รอด
ไม่รอดแล้วครับกูโดนเลยครับกูตายก่อนเลย
เอแหละไม่รอดแต่คอยรอด
เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปสำรวจปราสาทกันก่อนนะครับแบบนี้ผมเล่นยังยังยังไม่ทั่วถึงเลยคือมันมันกว้างมากโอ้มีห้อง เออเป็นพื้นไม้นะครับผมห้องนี้ โล่งมากไม่มีประตูด้วย
ไปเลยไปเล ย
<laughs> โอเคเราก็ปล่อยให้คุณโอ๊คสนุกกับเอ่อเจ้าเจ้าเจ้ากาเดียนนะครับผม โอ้โห
คุณยืนไอ้ผมจะไม่ให้อ่าโอเคครับโชคดี
<laughs> เรียบร้อยอ่ามาครับคุณโอ๊คครับเราต้องหาที่ที่สงบเสงี่ยมโอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาแล้วจ้าพามาแล้วจ้า
แล้วบางทีมันไม่ส่งเสียงอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยมันมาแบบเงียบๆด้วยนะฮะ ลุ้นดี
เห็นมาเบียแต่ฟ้าเรียบนะครับ
มาเรียบเก่าซะไม่มี โอเคนะครับเหลือเจ็ดชิ้นแล้วโอ้ จะทันไหมก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็ลองดูแล้วกันเฮ้ยรู้สึกว่าผมจะ รู้สึกว่าเราจะมีจุดปั๊มนิดหน่อยนะครับผมคุณโอ๊คฮะรู้สึกจะมีจุดปั๊มนะเนี่ย เฮ้ย แหลมเลย งานนี้ถ้า
ไม่รู้แล้วใครสร้างแมปสร้างในปวดกระบาลมาก
เฮ้ย เอ้ยจะมี น่าน่าจะได้จุดปั๊มตรงนี้แต่แต่ไอตัว
ไม่ใช่สร้างไปดิสร้างสร้างปราสาทเออ
จะว่าไปตัวนั้นไปไหนแล้ววะ เงียบเลยอะ
เออนั่นดิ
ไปไล่ใครอยู่บ้างไม่รู้
เออทีนี้ก็บรรลุกันว่าใครจะไปจ้า
ฮะเฮีย พูดถึงเสียงไม่มาเลย อยู่ไหนอะ ฮายโย
ไม่ใช่ต้องไม่ใช่ต้องไม่ใช่ตรงที่กูอยู่ไม่ต้องต้องไม่ใช่ต้องไม่ใช่
เฮ้ยแต่ เสียงดังมากเลยอะคุณโอ๊คมันอยู่ข้างบนหรือเปล่า เฮ้ยแม่งฆ่าเพื่อนข้างบนมันอยู่ข้างบนเลยอะ
ตรงนี้ตรงมุดตรงมุดตรงมุด
เดี๋ มับเข้าให้ โดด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 เราจะได้รอด
เออ
เล็งดีๆตอนนี้มันเหมือนจะไปเล่นกันข้างบนน่ะ โอ้มีเสียงยานด้วยนี่ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เพื่อนวิ่งกันสนุกสนานกันไปแล้วกันนะครับเราก็อยู่กันสบายไปอย่างเงี้ย
โอ้ ถ้ามีจานบินมาเนี่ยชัดเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังด้วย
เออไม่โดนหรอกไม่โดน
ตกครับ
โอเค
รู้สึกจะไม่ work แล้วนะฮะผมเฮ้ยเหลือห้าชิ้นนี่แล้วเหรอทำไมมันเร็วจังเลยนะฮะนึกว่ามันจะแบบหายากกว่านี้สิ
โอ้โห มีมีคนมาร่วมแจกก็อย่างนี้แหละครับ
เออเออคนมันเยอะด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะก็ไม่รู้ว่าจะปิดห้องยังไงนะก็ก็เฮ้ย
อะไรครับ
อยู่ดีๆตาย
อาจารย์
เดินเฉยๆตาย เดี๋ยวนะ มันเป็นเหมือนเหมือนเป็นหลังคาหรืออะไรไม่รู้อะตะกี้เนี่ย เดินปุ๊บตายเลย เนี่ย หลังคา ห้ามเดินบนหลังคาเหรอ
เดี๋ยว
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะแต่ก็ ก็เห็นแต่ก็เห็นอีกคนมันไปฉิวเลยนะคืออะไรวะ
เฮ้ยได้ไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอลองขึ้นไปอีกรอบดิได้ไงวะ
เนี่ยกลัวมาดิ
เออมึงลองเดี๋ยวเราพากันขึ้นไปหน่อยดีกว่า ไปพิสูจน์หน่อยดิมันได้ยังไงอ่ะ บางคนก็ขึ้นได้อะไรเงี้ย นะระหว่างนี้ก็หาอะไรเล่นสนุกสนุกไว้ครับผมเพื่อถ่วงเวลานะครับเนี่ยคุณโน้มมาดูตรงนี้
ไหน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 
นี่นี่นี่ <coughs> ตรงนี้ ตะกี้กูเหยียบไปบนหลังคาแล้วกูตายเลยคุณโอ๊คลองดูดิ
อ่ะ
พิสูจน์พิสูจน์
เจี๊ยบ อาจ๊ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยตายบนหลังคาทำไมทำไมมาคนได้ ขี้โกงเดี๋ยว หรือมันต้องเหยียบให้ถูกเหรอโอ้ยโอ้โหไม่ แค่เฉียดเฉียด <laughs> เพื่อนแม่งล่วงกันที่มาแค่เฉียดเฉียดก็ก็เรียบร้อยแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าผู้พัฒนาคือจะไม่ให้เราเหยียบข้างบนเพื่อแบบอ๋อกันโกงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า กันแบบว่าเราเราโกงผีผีมันมาไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็เลยให้เราตายซะเลยเรียบร้อยครับ เออ
คือจะพูดอย่างนั้นแต่ก็มีหลายจุดเลยนะที่ได้อยู่
เออจริงๆมันก็บั๊กได้หลายจุดโอ้ยเหี้ย
โอ้
สัตว์มา
ยวิ่งสวนซะเลย
มาเงียบๆคุณโอ๊ครีบไปรีบไป โอ้ยจูกผีนะจูกผีอย่าลงไปนั่นไม่ทันแล้วครับผม ลงไปทำไม
ลบ
ไม่ได้
ก็ไม่คิดว่าก็ไม่คิดว่าตัวนี้จะว่ายน้ำไม่เป็น
สภาพ <laughs> ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยเอ๊ะเอ๊ะตรงนี้น่าจะบั๊กได้อยู่เนี่ย อ๋อเออเฮ้ยคุณโอครับตรงนี้น่าจะบั๊กได้อยู่นะครับพิมพ์ภาษาอะไรกันนะ โอ้คุณโอครับหลังครับเรียบร้อย อืม ไม่ทัน
มันมาเงียบมันมาเงียบไม่ส่งเสียง
เออมันมาเงียบอ่ะบางทีก็เงียบบางทีก็ส่งเสียงกูก็เลยแบบไม่ไม่เข้าใจมันเหมือนกันมันจะเอายังไงกันเนี่ย ไปครับ
อ่ะไปตามกูแล้วครับโอเคบาย
เฮ้ยระวัง โอ้ไปแล้ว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 
ปุ๊บ
โอ้คุณโอ๊คจุกผีอ่ะ มันวิ่งไปหาเพื่อนแล้วห้าห้าสี่หนึ่งแล้ว อ่าเออแต่ด่านนี้มันมันมีให้ให้นี่เยอะให้หลบผีเยอะอยู่
ไป เฮ้ยเอาด้วย อืม
อืมอ่ะไหนๆก็มาแล้วมาด้วยเลย
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
<laughs> มากันให้หมดมากันให้หมดเลย ปล่อยให้ผีมันวิ่ง
แล้วพวกเองไปทำอีท่าไหนถึงเลือดเหลือครึ่งหลอดเนี่ย
ตะกี้ตกไปตรงข้างๆตะกี้เนี่ยไอ้ตรงไอ้ตรงขอบตะกี้เนี่ยมันตก โดนก็เลยบาดเจ็บนิดนึงนะฮะ ไปไปแล้วเพื่อนเพื่อน
โอ้โหมันทำอ้าวไปแล้ว
สู้ๆครับสู้ๆครับเพื่อนครับ อ่าไปกันแล้ว
ไป ไม่หงไม่หาแล้วรอให้เวลาหมดอย่างเดียว
ถ่วงเวลามันจะเล่นนานๆหน่อยเออเล่นนานๆ อ้าวเฮ้ยผีไปทำอะไรข้างบนวะนะดูดิ ฮัลโหลครับ <laughs> แม่งเป็นติดบั๊กแม่งเป็นติดบั๊กกันอยู่ข้างบนแล้วชิบหายแล้ว
แล้ว
เออต้องหาคนไปล่อหาคนไปล่อมันหน่อยเร็ว แม่งติดบั๊กอยู่สงสารมัน โอ
ไป้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออไปไปล่อมันหน่อยผีติดบั๊กมีดงมีดาบออกจากอลังการถือมาติดบั๊กเออได้เรียบร้อยครับ
อืม
ไม่โดนครับไม่โดนเออบางทีเงียบมันก็เงียบไปเลย เงียบก็คือมันก็ไม่มีเสียงอะไรเลย แต่เวลามีเสียงมันก็ดังมากตอนนี้ต่างคนก็ล่อผีกันนะแล้วก็มาดูกันสนุกสนานนะครับ
เออ
<laughs> เรียบร้อยครับอ่าแล้วก็ติดบั๊กกันที่เรียบร้อยนะเช่นเดิมนะครับทำยังไงดีเอ่ยเออต้องหาตัวล่อ
F รัวกด F รัวส่งสัญญาณให้มันอ่ะกด F รัว
โอ้โหว่าอย่างนี้ คงไม่ได้เก็บกันแล้วนะครับคุณโอ๊ค <laughs> ถ้าเราจะอยู่กันอย่างนี้นะไปเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันดีกว่าเดี๋ยวภารกิจไม่สำเออเออ
ว่า อ๋อเห็นนะแต่จะอ้าว
เอ้าทำไมตรงนี้ตาย
วับมันวับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปอีกรอบทำไมมันมันไปไม่ได้เหรอตรงนั้นน่ะอ้าวก็ไม่ตายนี่นา สงสัยได้กี้ตกแรงไปหน่อยนะฮะ แล้วมันจะอยู่ไหนอ่ะมันมันในปราสาทก็น่าจะหมดแล้วหรือเปล่ามันไม่เห็นเดี๋ยวลองไปดูข้างนอกหน่อยสิ เผื่อข้างนอกจะมีหรือมันหากันไม่เจอแล้วมันก็เลยมาเล่นกันหรือหรือยังไงนะฮะ
เวดิเกอร์เวดิเกอร์
เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ยเหลือสามชิ้นเองโธ่
อยู่ไหนอยู่ข้างนอกเหรอ
ให้ไวเลย ข้างในอ่ะมันเหมือนเอ้ยนี่ไงเจอแล้วแสดงว่าไม่มีคนมาหาตามซอกตามซอยอ่ะมันอยู่ในเอ่อพวกซอกประภาไอหอคอยอ่ะเหลือชิ้นเดียวอ่ะ อ่าเหลือชิ้นเดียว มาช่วยกันหากันดีกว่านะครับเราจะได้มีเวลาไปเล่นด่านอื่นบ้างนะฮะ รู้สึกว่าด่านนี้ก็ถือว่าจะนานใช้ได้เลยครับผมจุใจกันเลยทีเดียวเฮ้ยเจอกบแล้ววู้
โอเคครับ อ๋อ ทางนี้สุดแล้ว
โอ้ ในที่สุดครับผมเราก็สามารถชนะด่านนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมก็จบกันไปครับผมสำหรับ part นี้นะครับผมคุณโอเบนฝากกับด่านนี้ครับผมฝากได้เลยครับ
อือหือกว้างไปใส่และใครสร้างปราสาท ช่างงงแท้
นะฮะที่ซับซ้อนเยอะเหลือเกินนะครับผมโอเคครับผมก็ใครที่อยากให้เรากลับมาเล่นกันอีกนะครับผมก็ฝากกดไลค์เข้ามาเยอะเลยนะครับผมหรือถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเราครับผมทางช่องเราก็มีการสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมถ้าเคยสนใจนะครับผมที่จะมาสมัครก็สมัครกันเข้ามาได้นะครับผมเพื่อเลยจะในการทำคลิปต่อไปครับผมอยากเห็นเรามาทำคลิปแบบนี้บ่อยๆก็สมัครเข้ามาเยอะเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม part หน้าจะเป็นด่านอะไรนะครับผมก็รอติดตามผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ